ด้วยว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ เราก็ต้อง move เข้าไปอยู่บนออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะทำรูปภาพนะคะวิดีโอนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอและการทำภาพสื่อโฆษณา เพื่อแนะนำสินค้าโปรโมทสินค้านะคะ เพื่อที่จะบอกลูกค้าว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่ว่าเราต้องทำนะคะ รูปภาพขึ้นมาทำคลิปวิดีโอขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook นะคะ IG นะคะ YouTube นะคะ แล้วก็ในส่วนของ LAZADA SHOPEE นะคะ TikTok นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ถึงแม้ว่าคุณจะสามารถทำคลิปสั้นๆผ่าน TikTok ก็ตามนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ด้วยวิธีหลายๆ อย่างนะคะ ถ้าคุณต้องการทำให้มันดูดี มีสไตล์ เป็น เอกลักษณ์ของคุณเองนะคะ แล้วก็สร้างจุดแข็งสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าและบริการของคุณ คุณก็ต้องคิดนะคะ ที่จะสร้างรูปภาพนะคะ โฆษณาขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ทำวิดีโอขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ Narree มีนะคะคอร์สดีๆ2คอร์สนะคะ ที่จะเอามารวมกันนะคะ ในคอร์สเดียวนะคะ ซึ่งมีการตัดต่อรูปภาพนะคะ แล้วก็การทำภาพนิ่งสื่อโฆษณาออนไลน์ ซึ่ง Narree ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนที่ไม่อยากจะเรียนแล้วก็แบบยาวๆแบบ ใช้เวลานานๆนะคะ อันนี้คือหลักสูตรลัดขั้นตอนนะคะ ในการเรียนรู้ให้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงกับงานและเฉพาะงานของคุณนั่นเองนะคะ ในคอร์สนี้นะคะ ปกติ 3,590 บาท Narree ลดราคาครึ่งๆเลยค่ะ เหลือ 1,590 บาทเองเท่านั้นนะคะ แต่ต้องบอกนะคะว่าต้องขอแค่ 20 ท่านเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนช่วงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ add LINE เข้ามาได้เลยนะคะ @co นะคะ cs.narree นะคะ add เข้ามาได้เลยนะคะ คอร์สดีๆนะคะ เนื้อหาเน้นๆ พร้อมคู่มือการเรียนการใช้งานด้วยค่ะ